สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เล็กไอศูรย์อายุ 61 หน้าไม่เคยแก่ตามกาลเวลา 15/04 ใช้ร่างกายหาเงินปลด 18 ล้าน เล็กไอศูรย์อายุ 61 หน้าไม่เคยแก่ตามกาลเวลา ในปีพ.ศ. 2530 แสดงภาพยนตร์คู่กับสินใจหงไทยในเรื่องทาสอารมณ์ และจอแก้วเรื่องแรกทางช่อง 7 ในเรื่องแววมยุรา จากนั้นก็หายหน้าไปจากจอพักใหญ่พร้อมกับภาพอันโด่งดังในยุคนั้น เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาในวงการบันเทิงเมื่อปี 2540 เลยทีเดียว หลังพระเอกชื่อดังอย่างเล็กไอศูรย์ยอมลงทุนถ่ายแบบจนเป็นภาพเซตสุดโด่งดังในตำนาน ที่มีคนกล่าวถึงมากที่สุด หลังจากภาพถูกปล่อยออกมา เจ้าตัวก็หายเข้ากลีบเมฆหลบไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศ จนหลายคนต่างสงสัยถึงสาเหตุอะไรที่ทำให้พระเอกชื่อดังในวันนั้น ล่าสุดเล็กไอศูรย์ก็ได้ออกมาเปิดอกเคลียร์ประเด็นที่ค้างคาใจหลายคนว่าเมื่อ 18 ปีที่แล้วอะไรเป็นสาเหตุให้เจ้าตัวยอมสลัดผ้าเป็นเพราะในช่วงเวลาดังกล่าวเศรษฐกิจไม่ดีสถาบันการเงินหลายแห่งถูกปิดบริษัทที่ทำอยู่ทั้งหมดล้มไม่เป็นท่าเงินสดที่มีอยู่กว่า 40 ล้านก็สูญไปแต่ตนมีภาระเช็คที่ออกไปแล้วประมาณ 18 ล้าน ตอนนั้นตนพึ่งใครไม่ได้จึงพึ่งตัวเองหลังจากถ่ายเสร็จตนก็ไม่กล้าออกจากบ้านแต่ต้องไปถ่ายละครตอนแรกกังวลเหมือนกันแต่พอตนไปถึงคนให้การต้อนรับตนก็ดีใจครับแต่ก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจก็มาว่าอยู่เหมือนกัน นอกจากนั้นเล็กไอศูรย์ยังเผยอีกว่าช่วงที่ห่างไปนั้นตนไปอยู่กับแม่ที่ประเทศเดนมาร์ก ปิดการรับรู้ของสื่อไปเพราะคิดว่าตนอาจจะเครียดกับกระแสเหล่านั้นได้ ส่วนผลงานจากการถ่ายนูดได้รายได้มาประมาณ 9 ล้านกว่าบาทสมัยนั้นตนก็โดนนักธุรกิจคนอื่นดูถูกเช่นกันว่าคงไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว มีผู้หญิงหลายคนเข้ามาเสนอว่าจะช่วยอยู่เหมือนกันแต่ตนก็ไม่ได้รับไว้ส่วนตัวคิดว่าการถ่ายแบบของเมื่อก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันปัจจุบันมีเยอะและค่อนข้างแรง โดยเล็กไอศูรย์ได้อัปเดตถึงชีวิตครอบครัวอีกว่าตนมีภรรยาเป็นคนไทยที่อยู่ด้วยกันมากกว่า 30 ปีแล้วแต่ไม่ได้แต่งงานกันเพราะในตอนนั้นการมีแฟน เป็นเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้และมีลูกสาวด้วยกัน1คนตอนนี้อายุ 24 ปีตอนที่ตนมีปัญหาภรรยาก็คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกันเสมอ ส่วนเรื่องงานตอนนี้ตนก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงบ้าง ควบคู่กับการทำธุรกิจโดยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่เดนมาร์กทำธุรกิจที่ประเทศลาว และตนก็เป็นลูกจ้างไม่ใช่นักธุรกิจระดับพันล้านแบบที่เขาลือกัน ล่าสุด 2-3 ปีที่ผ่านมา เขากลับมาเล่นละครให้ช่องเจ็ดสีมากขึ้น ล่าสุดถ่ายละครเรื่องทะเลเดือดของโคลิเซียมฟิล์ม และยังทำธุรกิจประสานงานกับนักธุรกิจชาวจีนและฮ่องกงสำหรับเล็กไอศูรย์พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี เคยทำงานประจำในบริษัทผลิตรถยนต์กับมีกิจการส่วนตัวเกี่ยวกับเสื้อผ้า พร้อมทั้งเป็นนายแบบที่ประเทศเดนมาร์ก โดยผลงานโดดเด่นในขณะนั้นคืองานเดินแบบแฟชั่นโชว์ของเคนโซ ต่อมาเมื่อกลับมาประเทศไทยในปีพ.ศ. 2529 จึงได้ถูกทาบทามให้เป็นนายแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์เฮนเนสซี่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ